โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม KenforFun คนเดิมที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็วันนี้ก็จริงๆก็ไม่ได้อยากจะอัดคลิปนะ เพราะมันก็ไม่ได้ว่างอะไรขนาดนั้น แต่ว่าไหนๆมันก็ไหนๆก็ มีเวลาว่างสัก สองสาม นาทีก็ถือว่า มานั่งอัดให้แล้วกัน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จะมาเปิด แกะกล่องพัสดุ แกะซองพัสดุหนังสือการ์ตูนที่ผม ซื้อมาอ่านของเนี่ยของวิบูลย์กิจ กับสยามอินเตอร์เนี่ยสยามอินเตอร์ช็อป ก็ไม่มีอะไรมากก็ของวิบูลย์กิจผมสั่งเป็น Attack on Titan เล่มที่ ยี่สิบห้า ของ สยามอินเตอร์ผมสั่ง My Hero Academia เล่ม ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ก็มาเริ่มจากของวิบูลย์กิจเลยผมเพราะผมแกะไอ้ซองไอ้กระดาษนี้มาละ มาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นใบกำกับภาษีนะฮะไม่มีอะไร ก็จะเป็น Attack on Titan เล่มที่ ยี่สิบห้า นะครับอนิเมะก็กำลังจะมานี่รู้สึกเห็นเขาบอกประกาศว่าเดือนตุลาใช่ไหม อืม ที่ผมเคืองอ่ะผมเห็นจุดแรกเลยนะจากวิบูลย์กิจอ่ะคือซองผมไม่มีปัญหานะ มึงไม่คิดจะใส่ซองกันกระแทกอะไรมาให้กูสมมติว่าหนังสือกูทำแบบมีปัญหาเงี้ย นี่ก็จะเป็น Attack on Titan นะจริงๆอ่ะซื้อมาผมคือผม อ่านไปหมดแล้วนะจากของเพื่อนนั่น ที่มีมังงะแต่ผมซื้อมาผมอยากกวนตีนคนที่มันเสพแต่อนิเมะ คืออันนี้หมายถึงเพื่อนนะผมจะเอามา spoil แม่ง อันนี้ก็ซื้อมาก็จริงๆก็ซื้อมาเก็บสะสมแหละตอนคือผมซื้อมาผมตอนนี้ผมมีเดี๋ยวผมให้ดูว่าผมมีอะไรมั่ง อย่างเงี้ยเปิดกล่องเสร็จ อ่ะอันนี้ก็เก็บเข้าซองไปก่อน โอ้ยาก ก็ไม่แย่ไม่แย่ สั่งหนังสือจริงๆผมไม่กล้าสั่งนะคือเจอร้านร้านหนึ่ง ก็อยากจะสั่งเขามาโดยตรงแต่ติดปัญหาร้านเขาปิดไปแล้วคือเจ๊งกันแหละเออ อันนี้มาเปิด My Hero Academia พูดถึงสยามอินเตอร์อันนี้ผมไปดูจากช่องหลายๆช่องมากว่าเขาบอกว่าสยามอินเตอร์เนี่ยการโลจิสติกชิปปิ้งขนส่งเขานี่รู้สึกจะมีปัญหาเยอะแยะมากมายนะ อย่างเช่นไอเนี่ย Attack on Titan เนี่ยผมสั่งวันที่ยี่สิบสี่ เอ้ยผมสั่งวันที่ยี่สิบห้าพูดผิด เนี่ยทั้งสองทั้งสองอย่างเนี่ยผมสั่งวันที่ยี่สิบห้าวันเดียวกันเวลาเดียวกันด้วย แต่ Attack on Titan มาส่งผมวันที่ยี่สิบหก แต่อันเนี้ยเพิ่งได้เมื่อสดๆตอนบ่ายไอตอนสิบ สิบโมงของวันที่ยี่สิบเจ็ดเลย คือมันมาช้ามากของสยามอินเตอร์ ไอช้ามีปัญหาแต่คือเห็นเขาคอหากันว่า ไอ การการห่อพัสดุของมันอะทุเรศ อันนี้ไม่รู้นะผมก็อันนี้คือผมสั่งครั้งแรกนะเพราะหนังสือที่เหลือที่ผมสั่งผมก็สั่งจากตัวร้านแต่ร้านเจ๊งแล้วผมก็คงต้องสั่งจากสำนักพิมพ์แล้วแหละ เออ แกะดูกันเราก็ไม่ได้นั่น กล่องละแกะเลย โอเค โอเค นี่ก็จะเป็นใบกำกับภาษี My Hero Academia เล่มที่ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด กับยี่สิบสอง อ่านี่ราคานู่นนี่นั่น โอเค ก็ไม่มีอะไรรวมบรรจุโอเค เนี่ยโอ้โหห่อซองกระแทกมาซะ เฮ้ยดีนะดีนะ ดีกว่าวิบูลย์กิจนะ อันนี้ข้อที่ผมชมสยามอินเตอร์ข้อหนึ่งแล้วนะ กรรไกรกูจะมีทำไมทั้งสองอันวะ โอเคแกะกัน เรียบร้อย โอเค โอ้พลาสติกมึงหนามาก โอเค ให้คะแนนกับสยามอินเตอร์เรื่องการห่อพัสดุ บูลกิจให้พอส่งเร็วแค่นั้น โอเค จริงๆอ่ะผมพูดตรงๆนะพูดถึงสยามอินเตอร์ที่ผมด่าว่าส่งช้า คือบ้านผมอ่ะ อยู่ใกล้สำนักพิมพ์มาก คือบ้านผมอยู่ใกล้สำนักพิมพ์มากแต่แม่งส่งช้ามาก คือคิดดูขนาดนี้อยู่ใกล้เนี่ย คือผมอยู่อีสานนะสำนักพิมพ์อยู่ลาดพร้าวอ่ะผมไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว เนี่ยส่งช้าชิบหายอันนี้ก็จะเป็นนี่นะ นี่ My Hero Academia เล่มที่ยี่สิบเอ็ดกับ ยี่สิบสองและยี่สิบสามนะครับ แกะดูเช็คกันหน่อย ก็อันนี้เริ่มจากยี่สิบเอ็ดก่อนแล้วเดี๋ยวแกะเริ่มจากยี่สิบเอ็ดก่อนแล้วกันไปทีละเล่ม โอเค หนึ่งผมขอหาจัด position ที่นั่งก่อน ปวดหลัง โอเค คือผมจะเก็บซองไว้นะคือจะไม่แกะแบบลวกๆทั่วไปคือเก็บไว้กันฝุ่นนะเออ โอเค แกะยากแกะเย็นจริง โอเคได้ละ เริ่มเหลืองแล้วเหรอ สังเกตจากตรงนี้มันเหมือนเริ่มเหลืองแล้วเลยแป๊บนึงเดี๋ยวแกะดูก่อนดิ โอเคแป๊บนึง อ่าแกะง่ายๆโอเค แกะเช็ค โอเค โหเริ่มเหลืองแล้วจริงๆด้วย มันก็ คือในในกล้องอาจจะดูว่าไม่เหมือนเหลืองนะแต่ในเนี้ย มันดูเริ่มเหลืองแล้วอะ คือตัวที่ผมเห็นมันดูเริ่มเหลืองแล้ว แต่ในกล้องอะมองดูก็ยังเป็นผ้าไอ้กระดาษขาวอยู่ใช่ปะล่ะแต่ที่ผมเห็นอะคือเริ่มเหลืองละ โอเคเล่มยี่สิบเอ็ดผ่านไปแกะเล่มยี่สิบสอง จริงๆถ้าพูดถึงหลักของ My Hero Academia จริงๆผมไม่อยากติดตามเลยนะแต่อยู่มันมีเพื่อนคนหนึ่งมาเสียบให้ผม เอ่อลองดูอนิเมะของ My Hero Academia ไงเออดูแล้วก็เออชอบว่ะ คือแบบพูดเลยว่าชอบว่ะเออหนุกดีก็เลยเริ่มเก็บมังงะด้วยแล้วกัน จริงๆตอนนี้ My Hero ผมมีถ้ารวมพวกนี้ด้วยก็จะมีตั้งแต่เล่มยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหกเองนะตอนเนี้ย เพราะผมคิดว่าตั้งแต่เล่มหนึ่งถึงเล่มยี่สิบผมจะสั่งเป็นแพ็คเอา เดี๋ยวถ้าสั่งมาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาแกะรีวิวให้ดูนะ ส่วนไททันก็ เก็บตั้งแต่ยี่สิบสามเพราะว่า อ่ามัน เป็นช่วงต่อของต่อจากอนิเมะซีซั่นสามใช่ป่ะล่ะผมก็เลยเก็บตั้งแต่ตอนตอนนั้น ไม่แน่ก็นี่นะตอนเนี้ยก็ในนี้ก็เริ่มเหลืองเหมือนกัน ในนี้ก็เริ่มเหลืองเหมือนกันโอเค แต่มันไม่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 ค่อยเท่าเล่มยี่สิบเอ็ดเหมือนยังมีความใสๆอยู่ โอเค เก็บ ก็เลย ไว้แน่ไททันคือถ้าเก็บตั้งแต่เล่มหนึ่งได้ผมก็จะเก็บ นะไม่แน่ โอเคเล่มยี่สิบสามต่อไป โอ้พลาด โอ้ อ่ะ ยากเว้ย โอเค โอเค แกะ เช็ค อืม อืม ขาว อันนี้ขาว กระดาษขาวจั๊วเลย แต่ก็มีความเหลืองนิดนึง นิดเดียว อืม โอเค เรียบร้อย ก็ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ นี่ก็เป็นการมาแกะกล่องหนังสือ แล้วก็อยากถ่ายคลิปหลังจากที่ไม่ได้ถ่ายนานด้วย เพราะตอนนี้พูดถึงว่าทำไมตอนนี้ถ้าพูดถึงว่าทำไมผมยังไม่ไม่ cast เกม <laughs> ฮาร์ดดิสก์คอมพังยังไม่มีเวลาไปซื้อเลย คือตอนนี้ก็เรียนเรียนแล้วก็ยังไม่มีเวลาไปไหนมาไหนเลย บวกกับที่ผมไม่ค่อยอยากจะไปไหนมาไหนด้วยเดี๋ยวช่วงนี้ คืออยากอยู่แต่ในบ้านเรียนเสร็จก็ทำงานทำงานนอนแค่นั้นอะ เดี๋ยวค่อยมีเวลาเดี๋ยวค่อยไปซื้อมาซ่อมฮาร์ดดิสก์ตัวเอง โอเค ก็ ไม่มีอะไรเนาะระหว่าง แกะกล่องครั้งแรกเกี่ยวกับหนังสือ ผมก็เพราะผมก็เริ่มจะเริ่มเก็บหนังสือเนี่ย กับสยามอินเตอร์กับวิบูลย์กิจก็เปรียบเทียบกันให้เลยก็ วิบูลย์กิจ น่าจะเป็นเพราะผมสั่งเล่มเดียวมั้งเขาเลยไม่มีซองกันกระแทกให้ แต่ส่งเร็วนะ ส่งเร็วมาก สยามอินเตอร์ อันนี้ขอบ่นส่วนตัวนะ คือมึงอยู่ใกล้บ้านกู แต่ มึงส่งช้าชิบหาย <laughs> ตั้งสองวันน่ะ โอเค มันก็เป็นการบ่นส่วนตัวแหละของสยามอินเตอร์ แต่ห่อแพ็กเกจดีมาก ห่อแพ็กเกจดีอันนี้ยอมรับเลย ชอบ ก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์ กด Subscribe แชร์แล้วคอมเมนต์ชม เอ้ย อย่าพึ่งดิ ลืมลืมลืม เดี๋ยวจะให้ไปดู คอลเลกชันหนังสือผมในตอนนี้ครับ ไป โอเค นี่ก็จะเป็นคอลเลกชันหนังสือการ์ตูนที่ผมมีเก็บต้นๆนะตอนเนี้ย ก็อันนี้ด้านละชั้นล่างสุดก็จะส่วนใหญ่ ก็จะเป็นก้าวแรกสู่สังเวียนที่ผมเคยซื้อเมื่อหลายปีก่อน อันนี้เพิ่งซื้อเมื่อล่าสุดเมื่อปีนี้แหละ กับวันพีซก็หลายปีก่อน นารูโตะก็หลายปีก่อน นารูโตะนี่เล่มจบ สามเล่มจบนะ ส่วนดราก้อนบอลอันนี้ซื้อมาอ่านฆ่าเวลา เบอร์เซิร์ก อันนี้คือเป็นเล่มเก่าสมัยที่วิบูลย์กิจยังตีพิมพ์อยู่ เดี๋ยวให้ดูเพราะตอนนี้ก็เก็บเบอร์เซิร์กเหมือนกัน คือเบอร์เซิร์กเป็นการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะที่ผมตามตั้งแต่เด็กๆแล้ว เดี๋ยวขึ้นมาดูชั้นสอง ก็จะเป็น อ่าวิจิเลนเต้เล่มหนึ่งถึงเล่มแปด ซึ่ง แกะเช็คเฉยๆยังไม่ได้อ่าน ไมโลคาเดเมีย อ่านแต่เล่มยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายังไม่ได้อ่าน รอเล่มยี่สิบเอ็ดมาค่อยอ่าน โอเค ก็เข้าสต็อกไปเลยเนาะ เข้าสต็อกไปซะลูก โอเค เฮ้ย ไททันไม่เกี่ยว โอเค แป๊บหนึ่ง กล้องโฟกัสหน่อย โอเค เข้าสต็อกไปซะ โอเค เดี๋ยวมานั่งอ่านทีหลัง Vigilante ก็จะเป็น spin-off ของ My Hero Academia เนาะยังไม่ได้นั่งอ่าน ส่วนนี่ My Hero Academia เล่มหนึ่งยี่ห้ายี่หก ยี่หกยี่หกอ่านไปแล้ว ก็เหลือแค่ยี่ห้าที่ผมยังไม่ได้อ่าน ห้าเล่มนี้ผมยังไม่ได้อ่าน เดี๋ยวว่างๆค่อยอ่าน ส่วน Attack on Titan อันนี้อย่างที่ผมบอกว่าผมเริ่มเก็บตั้งแต่เล่มที่ยี่สิบสามก็คือเล่มเริ่มเข้าซีซั่นสี่ของอนิเมะที่กำลังจะมา ก็ตอนนี้พูดถึง Attack on Titan ผมขาดแค่เล่มยี่สิบสี่กับยี่สิบเจ็ดเพราะ ตอนสั่งมาจะสั่งยี่คือคือสั่งจากไอตัวเนี่ย ผมสั่งจากร้านอ่ะ ผมได้มาทั้งหมด ยี่สิบสาม ยี่สิบหก ยี่สิบแปดกับยี่สิบเก้าและสามสิบ สามสิบเอ็ด คือซึ่งมันขาดยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ากับยี่สิบเจ็ดใช่ปะล่ะ ผมก็เลยพยายามไปหาสั่งจากสำนักพิมพ์มา ซึ่งสำนักพิมพ์มัน เหลือแต่เล่มยี่สิบห้าก็เลยสั่งสั่งมาก่อนยี่สิบสี่กับยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวผมสั่งหา รอเขาน่าจะเพิ่มสต็อกมามั้งค่อยสั่ง ส่วนชั้นบนสุด ก็จะเป็นเบอร์เซิร์ก การ์ตูนตำนานที่ผม ยอมให้ขึ้นหิ้งว่า มึงหนุกแต่ ชาติไหนมึงจะเขียนจบเนี่ย เดี๋ยวให้ดูเบอร์เซิร์กอันนี้เป็นฉบับตีพิมพ์ใหม่ที่เขาไปลงกับสยามอินเตอร์นะ เนี่ย ก็จะกระดาษเล่มก็จะดูใหญ่ขึ้นกว่าเล่มเก่า อันนี้ผมมีเล่มสามสิบเจ็ดเหมือนกับไอ้นี่เดี๋ยวผมเอามาเปรียบเทียบไปดู โอเค เนี่ย แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเรื่องปก อย่างเช่นปกเงี้ย ก็จะแตกต่างกันสิ้นเชิงเดี๋ยวแกะให้ดู โอเค เนี่ยปกก็จะดูทำให้สีสดใสเงาวิบวับ เป็น texture ขึ้น กระดาษก็จะดูหนาอุ๊ย เนี่ยอย่างเงี้ย ส่วนเล่มเก่าของฉบับวิบูลย์กิจ ก็จะเป็นกระดาษปกติทั่วไปปกโง่ๆ ทั่วไปเนี่ย เบอร์เซิร์กนี่ผมก็จะเป็นเล่มหนึ่งนะที่ผมจะเก็บตั้งแต่เล่มแรก ยันเล่มล่าสุดก็คือเล่มที่สี่สิบของตอนนี้ ไม่รู้ว่าชาติไหนจะเขียนจบก็เก็บเก็บไปก่อนแล้วกัน และอีกอย่างผมว่าผมคงต้องซื้อตู้เก็บหนังสือเพิ่มเพราะว่า ตู้นี้ก็จะเป็นตู้เก็บ figure ทั่วไปเนาะ เออแล้วนี่ผมมีคำถามก็ถ้าใครมาดูคลิปเนี่ยถามอยากถามจะให้ผมรีวิวบีบีกันไหม <laughs> เพราะผมก็ซื้อมันมือซื้อมาสักประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วอยากรีวิวแต่ก็ ไม่มีปัจจัยรีวิวก็เลยแต่มันมีไอ้หนังสือยังไงเลยจะถามเนี่ยอยากให้ผมรีวิวบีบีกันไหม ปืนจอห์นวิกนะครับปืนจอห์นวิกนะครับ ก๊อกสามสิบสี่ของจอห์นวิกนะครับ โอเค <laughs> เดี๋ยวเราข้ามประเด็นไปอันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องหนังสือก็มาเปิดกุหนังสือ คลังหนังสือนี่ ให้ดูว่าผมมีอะไรมั่ง ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์แล้วก็มีชมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย